ครับสวัสดีครับวันนี้ต้อมจะมาทำข้าวต้มนะครับผมนี่มาจ่ายตลาดก่อนนะครับซื้อกุ้งแห้งนะครับสวยๆนะครับ จะเอาไซส์ไหนก็เลือกนะครับเพื่อที่จะไปทำยำนะครับผม ครับก็มีถั่วงอกนะครับวัตถุดิบก็มีถั่วงอกต้นหอมเต้าหู้แผ่นนะครับจะเอาสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้ครับตามชอบนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ พริกสวนพริกแดงหน่อยนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับผม ครับเดี๋ยวก็จะมาทำกันนะครับอันนี้ก็เตรียมล้างครับล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมที่จะทำนะครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม ครับเต้าหู้แผ่นนะครับ ผมจะแบ่งเป็น2รอบนะครับผัด2รอบนะครับเช้ากับกลางวันนะครับผมเพราะว่าผัดถั่วงอกนี่ต้องทานใหม่ๆนะครับจะอร่อยนะครับก็ หั่นเต้าหู้นะครับพอชิ้นพอประมาณนะครับแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะครับ นี่ครับแล้วก็บุบกระเทียมนะครับแล้วก็ บุบพริก สวนใส่นะครับ ครับผัดถั่วงอกผมก็จะใส่ กุ้งแห้งหน่อยนะครับนี่ก็คือมะนาวนะครับมะนาวล้างแล้วเตรียมไว้สำหรับการยำนะครับ ครับนี่ครับกุ้งแห้งนะครับผม ครับก็ ล้างก่อนนะครับเพราะว่ามันบางเจ้าอาจจะเค็มนะครับ เค็มไม่เค็มก็ต้องล้างนะครับแล้วก็หอมแดงนะครับหอมแดงซอยนะครับแล้วก็เกี๊ยมฉ่ายนะครับ เกี๊ยมฉ่ายสูตรยำสามรสนะครับ เรามาเพิ่มรสชาติด้วยการยำนะครับแล้วก็มีไข่เค็มนะครับพริกสวนพริกแดงนะครับ ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับวันหยุดหรือว่าสำหรับผู้สูงอายุภายในบ้านนะครับ ครับเด็กๆก็ทานได้นะครับนี่ก็ซอยหอมแดงบางๆนะครับบางๆนะครับ ครับเกี๊ยมฉ่ายก็ใส่จานไว้นะครับจัดใส่จานไว้นะครับ ครับซอยเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็ เรามาทำน้ำยำกันนะครับอันนี้ก็ ไข่แดงนะครับไข่เค็มนะครับ ครับเตรียมวัตถุดิบนะครับ มะนาวผ่าซีกไว้นะครับ เป็นเมนูสำหรับวันหยุดหรือวัน ง่ายๆสบายๆนะครับทำทานได้ทั้งวันเลยครับอันนี้มาทำน้ำยำนะครับก็มีน้ำเชื่อมนะครับผม น้ำเชื่อมน้ำปลาทิพรสนะครับผมมะนาวนะครับ ครับใส่ลงไปเลยครับ ครับแล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับหอมแดงก็แบ่งมาโรยหน้าได้นะครับแล้วก็พริกสวนก็มาโรยหน้าได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็เอาน้ำยำราดลงมาเลยนะครับเป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ ครับเพิ่มรสชาตินะครับสำหรับข้าวต้มมื้อนี้นะครับ นี่ครับโรยด้วยกุ้งแห้งไปด้วยนะครับ ครับก็จะได้ยำสูตรยำ3รสนะครับผม เปรี้ยวเผ็ดหวานหน่อยนะครับ ทานกับข้าวต้มอร่อยนะครับนี่ครับน้ำยำนะครับ ครับชิมรสชาติด้วยนะครับ ครับแล้วก็นำมาราดเลยนะครับ อันนี้ก็โรยด้วยพริกสวนแล้วก็หอมแดงนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอาน้ำยำมาราดนะครับ ครับจะราดน้อยราดมากนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ นะครับบีบมะนาวใส่หน่อยนะครับผม นี่ครับน่าทานเลยนะครับ รสชาติมันจะกลมกล่อมนะครับทานกับข้าวต้มอร่อยเลยนะครับ เมนูสำหรับข้าวต้มก็มีหลากหลายนะครับเมนูแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผม นี่ครับ3อย่างพอแล้วครับผมวันนี้ <laughs> สบายๆครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมาผัด ถั่วงอกนะครับคอยดูนะครับผม ครับผัดถั่วงอกอร่อยอร่อยครับถั่วงอกนี่ก็ต้องผัดแล้วทานเลยนะครับ ครับก็ต้มข้าวต้มค้างไว้นะครับผม นี่ครับก็คอยช้อนฟองออกนะครับใส่ใบเตยใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็เอาทัพพีช้อนฟองออกนะครับอันนี้มาผัดเต้าหู้กันเลยนะครับผมก็เอาเต้าหู้ลงไปทอดหน่อยนะครับ ครับใส่น้ำมันแล้วก็เต้าหู้ทอดหรือ ไฟปานกลางนะครับ ทอดให้พอเหลืองนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ พอเหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมเลย เพราะว่าที่ทอดเพราะว่ามันจะได้ไม่เหม็นกลิ่นเต้าหู้นะครับผม นี่ครับใส่กระเทียมครับกระเทียมพริกโขลกลงไปนิดนึงนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับความเข้มข้นนะครับ ของรสชาตินะครับแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ครับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เหยาะ รอบๆกระทะนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าสักครู่ก็ตักขึ้นได้เลยครับเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ครับแล้วก็โรยพริกไทยไปหน่อยนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับผม ครับ โรยน้ำปลาไปรอบๆนะครับเพิ่มความหอมนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ กะปริมาณเอานะครับ ครับก็ผัดคลุกเคล้าไปสักครู่นะครับแล้วก็ โรยด้วย ต้นหอมนะครับต้นหอมแล้วก็ พริกแดงนะครับผมก็อร่อยเลยนะครับ นี่ครับโรยไปแล้วก็ผัดอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตักขึ้นเลยครับ จะมีความกรอบหน่อยนะครับสำหรับถั่วงอกนะครับ ทานใหม่ๆอร่อยเลยนะครับ แนะนำนะครับทำทานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆ ครับ หรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่นะครับ ก็ทำทานได้นะครับ ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่จานได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ ทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆนะครับ ผม คล่องคอดีนะครับ ครับ ครับ เบื่อเมนูไหนก็ ลองมาทำข้าวต้มทานกันนะครับ นี่ครับ ยำเกี๊ยมฉ่ายใส่กุ้งแห้งนะครับ แล้วก็ข้าวต้มสวยๆร้อนๆนะครับข้าวต้มร้อนๆนะครับ ครับผัดถั่วงอกน่าทานมากเลยนะครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้อมชาแนล53นะครับ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ก็พยายามนำเมนูอร่อยๆมานำเสนอนะครับ